อันนี้นี่มันปลาอะไรอะคะเวลาที่ใช้ได้ทุกปลา
จริงๆ ผมดูเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระเพาะปลาเนี่ยมันได้ทุกปลาเลยเริ่มต้นเนี่ย
อ๋อโอเค
มันเกิดจากการว่าปลาเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะมีเครื่องในอะไรต่างๆใช่ไหมครับเราก็จะมาค้นพบว่าเอ้ยอันนี้ก็ดูน่าจะเอาไปทำอาหารได้อันนี้เราไม่ได้เริ่มจากตัวกืระเพาะปลาแบบนี้ก่อนนะครับเริ่มจากปลาเล็กๆที่เราจับกันได้ตามทะเลเนี่ยครับมันก็จะเริ่ม
เหลือ อ ม อืมอืมอืม
มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นโดยที่พอเราจับปลาได้แปลกมากขึ้นเช่นสมมติว่าเราได้เรือค่อนข้างใหญ่เนี่ย
อ่าอ่า
เราก็จะจับปลาที่น้ำลึกได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอว่าเฮ้ยปลามันเริ่มมีขนาดใหญ่มากขึ้นพอปลาน้ำลึกตัวขนาดใหญ่ตัวถุงลมเขาก็จะขนาดใหญ่ตามด้วยนะครับบวกกับว่าตอนนั้นเขาก็เริ่มมีเทรนด์แล้วว่าเอ๊ะตัวกระเพาะปลาน่าจะมีคุณสมบัติต่างๆในการ
เยอะขึ้น อ๋อ
บำรุงแล้วก็รักษาโรคต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องคนท้องเนี่ยเขาก็จะพูดต่อๆกันมาในต่อละยุคเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกสาวท้อง
อืม ต้องกินกระเพาะปลา
ต้องกินกระเพาะปลาเพื่อบำรุงให้เด็กแข็งแรงรวมถึงว่าถ้าเกิดคลอดออกมาแล้วเนี่ยกินกระเพาะปลาจะช่วยทำให้น้ำนมเนี่ยมีสารอาหารเพิ่มมากขึ้นด้วยทำให้คนจีนเนี่ยมีความเชื่อเรื่องกระเพาะปลาเพิ่มมากขึ้นนะครับพอแต่งงานแล้วเราอยากให้มีลูกใช่ไหมครับเขาก็จะเอาเนี่ยเป็นมรดกมาว่าอันเนี้ยป๊าเก็บไว้ให้เป็นกระเพาะปลาอย่างดี
โอเค อ๋อ ก็ต้องให้กินกระเพาะปลา ว้าว
ใช่ครับมันก็จะมีการส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นทำให้
เขากินไหมอะหรือว่าเขาแค่ส่งกันมา
สมัยก่อนเนี่ยคือกินนะครับแต่หลังๆเนี่ยพอ เรื่องเทรนด์ของโกกระเพาะปลาว่าปลาชนิดที่แปลกมากขึ้น
อ่าอ่า
หรือปลาที่ตัวเนี้ยเริ่มจับมาแล้วมันเริ่มสูญพันธุ์ คือปริมาณน้อยลงเนี่ยตัวกระเพาะปลาชนิดเนี้ยก็จะเริ่มราคาสูงมากขึ้นครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่ากระเพาะปลาบางชนิดเนี่ยไม่ได้เอาไว้กินแล้ว
อ๋อ
มันเริ่มเอาไว้สำหรับแสดงเศรษฐฐานะหรือว่าไว้เป็นเครื่องประดับบ้านเดี๋ยวนี้แพงกว่านาฬิกาแล้วนะครับตัวกระเพาะปลาครับคราวนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะดูยังไงว่า
อืม
กระเพาะปลาชนิดไหนแพงชนิดไหนถูกใช่ไหมครับจะบอกว่าอย่างแรกเลยคือ
อืมอืม ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
อ่า
พอคราวนี้ชิ้นใหญ่เนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับว่าจับจากปลา
ตัวเล็ก
ที่อยู่ผิวน้ำเนี่ยมันจะมีถุงลมขนาดใหญ่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาน้ำลึกซึ่งปลาน้ำลึกเนี่ยมันก็จะปริมาณน้อยครับพอเราล่าเพื่อเอากระเพาะปลาเยอะๆบางทีเนี่ยเราต้องการแค่ตัวกระเพาะปลาของเขาด้วยซ้ำเหมือนคล้ายๆหูฉลามแล้ว
ต้องตัวใหญ่ อืมอืม อื ม เข้าใจ โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราล่ามากขึ้นปลาชิ้นนั้นพอมัน
ก็สูญพันธุ์
ใช่มันก็จะเริ่มสูญพันธุ์พอปลาชนิดไหนสูญพันธุ์เนี่ย
กระเพาะปลาก็จะแพงขึ้นทันที
ถูกต้องเพราะว่ามันของที่แรแล้วครับมันก็จะถูกใช้แล้วหมดไปถูกไหมครับราคาสิ่งนั้นเนี่ยก็จะแพงมากขึ้นนะครับ
เข้าใจเข้าใจ อืม
1คือชนิดปลา2คือขนาดแล้วใช่ไหมครับ3คืออายุครับผม
โอเค
ยิ่งเก็บนานยิ่งราคาสูงครับเพราะว่า
อันนี้คือไม่กินแล้วนะ
ใช่ครับจะสังเกตว่าอย่างอันนี้เนี่ยแน่นอนดูเนี่ยจะรู้เลยว่าเก็บมานานเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาใหม่ๆเลยเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างเหลืองใส
<laughs> อันนี้คือไม่กินแล้วนะ อื ม ขาวๆเหลืองๆอ่าใช่
เหลืองใสพอเขาโดนลมเรื่อยๆครับโดนอากาศโดนออกซิเจนไปเรื่อยครับก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้สีเนี่ยเขาเหลืองมากขึ้นเหลืองมากขึ้นจนเริ่มมีสีทองครับ
อ่า โอเค โอเค อื
คราวนี้พอสีทองมันก็เริ่มประดับบ้านได้ถูกไหมครับ
ม โอเค
แต่พอมันเริ่มเก่ามากขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มมันเริ่มเป็นสีดำอันนี้เขาก็จะแสดงถึงความอายุยืนของแต่ละบ้านความอายุยืนของเจ้าของครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน